ถ้าศีลเราไม่ดีนะภาวนาไม่ขึ้น นี่ไม่ใช่ขู่นะแล้วก็ไม่ใช่หลอกเด็กเป็นเรื่องจริงเลย ยิ่งเป็นพระนะถ้าติดอาบัติเนี่ย ภาวนา ไม่ไหว เวลาภาวนาพอจิตจะรวมนะมันจะดีดขึ้นมา รวมไม่ได้ บางคน ติดอาบัติบางองค์ตอนนั้นบวชอยู่บางองค์ก็ติดอาบัติสังฆาทิเศษอะไรเงี้ย เราไม่ได้แก้ สึกไปเป็นโยม พวกนี้ภาวนายาก กว่าคนที่ไม่เคยบวช มันคล้ายๆมันมีกรรมติดตัวอยู่ งั้นพยายาม รักษาศีลให้ดีนะ หนึ่งสองสามสี่นะสำคัญมาก ข้อห้ารักษาง่าย ไม่อ้าปากว่าไม่กินเหล้าแล้ว ข้อหนึ่งข้อสองอะไรนะ รักษาไว้ให้ดี